เรียกแขกหน่อย เรียกแขกหน่อย
เชื่อไหมคะ เชื่อไหมคะ เชื่อไหมคะเรียกแขก
เอาเอาเอาโอ้ย โดนแซงแล้ว โอ้ยหนึ่งลูก
โยนโยนให้เก็บไปหลังไปหน่อย
ฝั่งน้ำตาลที่พี่หงอชอบบอกว่า แจงไม่จำเป็นต้องจับโยกเข้าไปให้หมดแรงพี่หงอเดี๋ยวอ้าปากแล้ว
เขายังไม่หมดอีกเหรอ
ฮะยัง
เขายังไม่หมดอีกเหรอ
อ้าปากเลยพี่หงอ
ไม่หมดไม่รู้
เฮ้ยเอิร์ธอะ
เหมือนเขาจะหมดตั้งแต่มา
พี่หงอจะทำ
เดินเข้ามาก็เดินอย่างเงี้ย
อ๋อ
สวัสดีครับ
เขาหายใจมาหาเขาเหนื่อยขายโทรศัพท์เยอะ
เกี่ยวเหรอวะ
วันหนึงเจอลูกค้าเยอะ
วันวันละหมื่นเครื่องเนี่ย
เออเจอลูกค้าเยอะวันเนี้ย
วันละหมื่นเครื่อง
แล้วถึงนี้ร้อนดิแจงเดี๋ยวก็เถอะเสร็จ
เฮ้ยมาเล่นเก่งจัง
อ๋อไหนได้เบอร์สามสองนี่
อืม
ตัวนี้ตัวนี้ที่เก่ง
อ๋อ
นี่ใส่มาทุกวันเลยนะ
เมื่อวานเบอร์สิบเก้าเนี่ย
เก้านี่ไม่ไหว
สิบเก้ามันลงมายี่สิบเนี่ยตกศูนย์ตามหลักฮวงจุ้ยแล้วมันไม่เหมาะสม
อ๋อ เอาละ
สามสองรวมกันเป็นห้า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 
เอาละ อ่าแปลว่า
หัวเราะดีใจไง
อ๋อ
มุกเก่าเนี่ย
ไม่รู้จะเชื่อดีไหมเนี่ย
นี่ดูภาพหัวฉันเนี่ยนี่ไม่ยอมเปิด
เฮ้ย มันเล่นเก่งจริงว่ะ เออ อืม อืม
อย่าแย่งกัน
ดูดูมาเลเซียดิ อันนี้อันนี้แบตหญิงคู่ใช่ป่ะ
อืม
แบตหญิงคู่ นี่หญิงคู่นะ หญิงคู่อินโด
ตัวใหญ่กว่ากูอีก
อันนี้หญิงหญิงคู่มาเลเซียนะ
เดี๋ยวน้ำปลา
โอ้
หญิงคู่มาเลเซีย
หวานกูกินอะไรเนี่ย
ไปดูหญิงคู่อินโดนะ
หมดกลับบ้าน
อันนี้ยังดูผู้หญิงกว่า
นี่หญิงคู่อินโด
โอ้
ไอ้เหี้ยปวินจอร์แดนอะไอ้เหี้ยเหมือน
โทรศัพท์พี่ไปไหนวะ
เหมือน
เหมือน
มันอยู่ข้างข้างข้าง
เหมือนทอมอ่ะ
ดูต่อให้กูดูต่อเขาให้กูด้วยแม่งพี่เก๋พี่เก๋มีต้นจอมากินฟรีพี่พี่เก๋ทำไงใครอะบอกไอ้สุดแต่ใจจะไขว่คว้า อ๋อ แล้วเขาเขากินอะไร
เดี๋ยวเข้าไม้ไปกูวิ่งไปแล้วไม่มาใครเลยไหนผ้าคู่นี้ดิ
อืม
ผ้าเลย
ผมได้นะ ได้เลย
ผ้าเลยเออผ้าคู่นี้นี่เห็นไหมเดี๋ยวฉันตบไปแล้วเนี่ยช้าผ้าไปเลย
พี่นี่ส่งไว้แบตใครอะ
นี่ของพี่หงอนะ
เลียวเลียวกะด้วยเลียวกะ
พี่หงอเออวางได้
อืม
เอาครับวันนี้พบกับเอิร์ธสุภรัตน์
นี่
กับแจงอารยาครับผม คู่ผสมระหว่าง เอ่อพูดผิดครับ ขออภัยครับ
พี่หงอ
เป็นการแข่งขันระหว่างชายคู่เพื่อนรักปะทะคู่ผสมสองสายพันธุ์นะฮะ
โอ้ย
นานงาย เป็นคู่ผสมสองสายพันธุ์
ตัวตึงใช่ปะตัวตึง
ตัวตึงคนหนึ่งกับตัวเกือบตะตึงแล้วคนหนึ่ง ตัวตึงเอิร์ธเบอร์สามสองเอิร์ธสุภรัตน์คิงมงกุฎครับผม ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งฝ่ายหญิง
อ่าอะไรอะไรสด
คู่ buddy ของเขาเป็นตัวตึงแจงอารยา
เกือบตึง อ๋อแจ้งยา
ใกล้จะตึงแล้ว อีกนิดนึงเกือบจะตึงแล้วยิงตอนนี้จัดฟันนี้จะไม่ค่อยตึงเท่าไหร่เนื่องจากกินไม่ค่อยอร่อยฮะอ้าวลืมภาคลืมภาคครับมัวแต่แนะนำตัว ส่วนฝั่งตรงข้ามนี่จะเป็นตัวเทพเป่าปาก
ไม่ใช่ปรับ
กับตัวเทพใส่หัว
อืม
โอ้โห
นั่นไง
นี่ลวกแล้วขึ้นมาได้ครับ
เห็นไหมครับ เขาเป่าปากอีกแล้วพอหนุ่มคนนี้ไม่รู้แต้มเท่าไหร่แล้วตอนนี้ไม่ได้ดู
คนดูว่าสงสัยว่าทำไมฝั่งนี้เป็นคู่ผสมฝั่งนั้นเป็นชาย
เป็นไง
double อะ
เออมนุษย์
อ๋อ เราใช้อายุเป็นเกณฑ์ครับ
เออ
support ผู้ชายคนนี้ได้ไหมคะ
คุณธนพัฒน์กับคุณจิมทาพูดดีฮะ
support ผู้ชายคนนี้ได้ไหมคะ
ไหนค่ะ
ตอบค่ะ
ตบ
ตอบค่ะ
ตบค่ะอ่
ตอบค่ะ
นั่นไงฮะ
า
เป่าปากอีกแล้ว
ออกซิเจนครับออกซิเจน
มีผู้หญิงคนเดียวนะคะเซตเนี้ย มีผู้หญิงคนเดียว
โอ้
ออกซิเจน
นี่
โหย
นี่รังแกผู้หญิง
โอ้ยเมื่อกี้พลาดมากเลยไปแซวเขาครับ
พอตบได้บอกรังแกผู้หญิงนะฮะ
เขาเขาโกรธนะเขาโกรธเป็นเขาโกรธเลย
เอ้ารถตำรวจมารถพยาบาลมา
ตำรวจรถพยาบาลมา
นั่นไง นี่ฮะไม่ต้องบอกก็รู้นะครับ ว่าใครมีอาการ
คนที่เป่าปากไป
ไม่ต้องบอกก็รู้แล้วครับว่าใครมีอาการ ครับอารยาเสิร์ฟครับ
เออ
นี่ครับ อือหือ
เอาเออ
นี่พี่เอกเคาะโอ้โหย
ตบ
เอาจริงถ้าถ้าลูกนี้นะแจงกินไส้กรอกอีสานสักสี่สิบนะ
จะเกี่ยวขึ้นมาเกี่ยวไม่ได้
งัดข้ามแน่นอน
เห็นด้วยครับคุณที
วันนี้กินไปสามสิบบาท
ครับ เอ๊ะไม่ใช่เรื่องแบตเหรอ
โอ้
โอ้โหย
ย
โอ้ยติดครับผม
นี่อันนี้เนื่องจากตึงไปหน่อยฮะ
ตึง
โดดไม่ขึ้นฮะ ถ้าโดดขึ้นนี้อาจจะข้ามเน็ตได้
ตึง
เออที่โลกลืม
เออที่ลงอยู่
นี่ครับอื้อหือแจงตบ แจงวาง
ฟอร์มมานะครับผมวันนี้
อืม เอาเรื่อง
คู่เราฟอร์มมา
อ้าว ไม่ได้แต้มอะ
อ้าวเด็กลิเวอร์พูลสู้
นี่โอ้โห
อันนี้เป็นตัวตึงอีกคนนึงนะฮะ
ตึงอีกคน
ตึงไม่ใช่เลยไม่ตอบ
สาม
นั่นไงเป็นไง
เออ
อะไรตึงๆไม่รู้ ตึงแล้วโดดไม่ขึ้น โลกนี้กำลังระบาด
ๆหัวเออลง
เอาละ
หัว
โอ้
เอ้
ค่ะ
โหย
ย
ลงฮะลูกนี้
เอิร์ธเอิร์ธที่โลกลืม
ดี ลูกนี้ดี
สนามเราเล่นไม่ได้ครับเล่นสอง
ลงครับลงฝั่งนู้นนะฮะ เกือบ touch line นะฮะ แต่ไม่ใช่ไลน์ฝั่งนี้
เฮ้ยโอ้ย
นั่นไง
ฟักกระเบี่ยวมาฟิวฟิวฟิว
ฟักกะพีฟักกะพี
ตอนแรกก็ตีแบบหลังๆ เริ่มฟันดาบดูจากสีไม้ก็รู้ว่าใครจี๊ด
นี่นางต้องหมุนหน้าก่อนนะนางอารยาเนี่ยต้องหมุนก่อน
นี่หมุนก่อน
นี่
นี่เป็นไงโอ้ยนั่นแหละ
นี่โอ้โห
โอ้เป็นการหลอกตัวเองอย่างหนึ่งนะ
หลบให้คู่ต่อสู้เหมือนจะงงนะ แต่ก็แค่เหมือนครับ
ใช่ ก็แค่เหมือน สุดท้าย
แต่ตัวเองงงอีก
ตัวเองงงตึบเลย
ตบหมอตบหมอสกัดหมอสกัดเลย
เป็นไงบอกแล้ว
เป็นไงงงตัวเอง
หลอกงงตึบเลยใส่หัวใส่หัวเผาปากใหญ่เลย
ธรรมรัตน์หน้า
โอ้ยเสียดายนะครับ ลูกเมื่อกี้ออกไปนิดเดียวเองนะฮะ
นิดเดียว นิดเดียว นิดเดียวจริง ๆ
คุณธรรมรัตน์สู้ๆคุณธรรมรัตน์ตอบเน่
โอ้ยไม่คิดอะไรไม่ออกอัดเข้ากลางก่อนครับ อัดเข้ากลางไปเลยครับผม
โอ้ถ้าเป็นฟุตบอลนี่ ฝั่งชายคู่นี่ โอกาสยิง 20 นะฮะ
โอเค
เข้ากรอบศูนย์
เข้ากรอบสุด
นี่
rotation ไหม
Rotation ไง
โอ้ย
เฮ้ย นี่
โอ้ยโอ้โห
โอ้ย น่าจะรัดทาโลชั่นก่อนครับไม่
ไม่รู้
rotation
ไม่มีการ rotation นะรุ่นนี้ทาโลชั่นอย่างเดียว
rotation
เนียนกริบ
เออ
นี่ไง
โอ้โห
อ่ะเดี๋ยว
ย
เมื่อกี้น่าจะลมแรงไปหน่อย
ลงแรง ลงแรงนี่คือไต่อันดับใช่ไหมครับ
เอาเอาโต้วะ
อืม
อันนั้นมันลงแรง
นี่เล่นท่า
ช็อตเอา
โอ้จ้ากูว่าแล้ว
โอ
หัวเล่น้ท่า
จะเกี่ยวครับเกี่ยว
เอิร์กเล่นทาง
error ครับ สุขสบายครับผมตอนนี้ สุขสบายสามสอง
หมายถึงอันนั้นแหละสามสอง
เออสุภรัตน์สุขสบายครับ
นี่
อีโอ้โหยโอ้โหย
นี่ กระโดดตบด้วย
นึกว่า
ขาขาคู่
ขาคู่กระโดดตบขาคู่
ดีนะ
ยังไงวะ
โอ้โหย
อุ้ยโอ้โหย
โอ้โห เมื่อกี้ใครชมไม่รู้ฮะ เสียศูนย์เลย อ้าว จบเกมแล้ว
เอาจบแล้วเหรอครับ
กดเอากดเลยครับเกมนี้จบครับใครชนะครับ
อ้าว ขาด
โอ้โห
อันนี้คือทีมภาคนะฮะ ทีมภาค
มาเนี่ย.